ชาวเน็ตเปิดคลิปสมปอง เจ๊ติ๋มทีวีพูลนั่งคุยงาน ก่อนสงสัยความสัมพันธ์ ยังคงประเด็นที่ถูกจับตามองความเคลื่อนไหวอยู่อย่างต่อเนื่องสำหรับประเด็นของสมปองกับเจ๊ติ๋มทีวีพูลโดยเจ๊ติ๋มทีวีพูลเผยว่าสมปองมีหนี้ทั้งในและนอกระบบทำให้เขามีหนี้จ่ายแค่ค่าดอกเดือนละ สามแสน บาท เจ๊ติ๋มก็ตกใจ เจ๊ติ๋มบอกเลยว่าก็อยากช่วย แต่เขาบอกว่าตามที่พี่ว่าเลยนะว่ามีเจ้าสัวโผล่มาเป็นเจ้าสัวตระกูลใหญ่ของประเทศไทยเลยมาซื้อตัวเขาแข่งกันเขาบอกแบบนี้นะเขาบอกว่าเขาให้ผมแค่นี้นะพี่ให้ไหมพี่บอกว่าพี่ไม่ซื้อตัวใครอยู่แล้ว โดยนิสัยของพี่จะมาก็มาไม่มาพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็ดีถ้ามองสองมุมแต่ถ้าลองกดด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์สิ่งที่เขา offer ให้คือเงินสิบหกล้านบาทให้เลยทันทีคนให้ก็เจ้าสัวคนนี้สิบหกล้านยังไม่พอนะฟังแล้วจะตกใจให้บ้านอีกหนึ่งหลังให้เงินอีกหนึ่งร้อยล้านเพื่อตั้งบริษัทแม่ปองที่จะทำอะไรก็ได้สุดท้ายเจ๊ติ๋มบอกว่าพี่อโหสิให้เขาแล้วแต่พี่ไม่เอาเขาแล้วพี่เจ็บนะแต่เจ็บแล้วขอจบเลยไม่เอาแล้วล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปเจ๊ติ๋ม ทีวีพูลกับสมปองขณะนั่งคุยงานและตกลงตารางวันหยุดกันพร้อมแคปชั่นประกอบคลิปว่ามองจากดาวอังคารก็รู้เจ๊แกออกตัวแรงไปหน่อยงานนี้ชาวเน็ตที่เข้ามาชมคลิปต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานาส่วนหนึ่งบอกว่าเจ๊ติ๋ม ทีวีพูลอาจจะต้องการแสดงความคุ้นชินไม่อยากให้สมปองเกรงเพื่อคุยงานจะได้สะดวกและที่มีการจับเนื้อตัวกันเพราะทั้งสองคนนับกันเป็นพี่น้องและเจ๊ติ๋ม ทีวีพูลก็บอกในตอนแถลงข่าวว่าคิดกับสมปองเหมือนลูกหลานนั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ